สวัสดีทุกคนด้วย ก็วันนี้เป็นวันอัพ patch นะครับ เป็นคู่แฝดเข้ามีบรันกับบันเซลเข้าใช่ไหม แล้วก็มี costume skin แทชุนเข้า โดยปกติแล้วสายฟรีจะไม่กดกันถูกไหม ก็จะไปกดบรันกับบันเซลกัน เพราะว่า C6 เนี่ยมันจะได้เกาะ ก็เอาไปยืนเฉยๆก็เก่งแล้วนะครับ ไม่มีใครเขากดแทชุนกันหรอกถูกปะ เออ เนี่ย ไม่มีใครเขากดกันหรอก
แต่กูกด
เต็มกราฟครับผม
อ่อนหัดสิ้นดี ไม่ว่าความมืดใด ก็ไม่อาจบดบังแสงจันทร์ได้
ตัวมันไม่ได้เก่งนะ แต่ว่า นั่นแหละ เราเล่นเพื่อ
จงสัมผัส
เราไม่ได้เล่น PVP ครับ
ความ ฉัน
แต่
อ่อนหัดซะจริง
ผมมองว่าเล่นให้มีความสุขดีกว่า นี่คุณมาดูแทโอผมนี่
เนียจะคงอยู่ชั่วนิรันดร์
เห็นปะ ผมไม่สนใจอะว่าแทโอผมซีอะไร แต่ว่าอยากได้ เดี๋ยวผมเปิดอันนี้40ใบแล้วกันนะ
ขอให้ฝันเป็นจริง
ให้ผมเรียกอะไรอยู่อะ อะไรมั้ง อ่ะเราจะแบบไป YG นะ เดี๋ยวคลิปยาว โอเค เราล้างซวยกันมาแล้วใช่ไหม เชื่อไหมเทโอผมซี
ขอให้โชคดีนะ
นี่เองซีเท่าไหร่นะ C3อ่ะ คนส่วนมากตอนนี้เขา C6 กันใช่ไหมแต่ผม C3 อ่ะ แล้วถ้าถามว่าทำไมผมถึงเอาแทชุนถูกป่ะ เพราะว่า ผมเผื่ออนาคตอ่ะ เผื่อมัน โอเค ไม่แย่ครับ
เดี๋ยวก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นน่ะ
เนี่ยเราล้างซวยหมดแล้วใช่ป่ะ เนี่ยการันตีใช่ป่ะ อันเนี้ยผมขอเปิดอีก ใช้100แล้วกัน
ขอให้ฝันเป็นจริง
เหลือเศษอ่ะ นะเราล้างซวยละ ตู้บันกับบันเซลเนี่ยใน 32,000เนี่ยผมจะได้เท่าไหร่
ขอให้โชคดีนะ
ไปละ10ติดก่อน20ไม่ออก 30มาว่ะมีเสียงโอ้ ตัวแรก เนี่ยผมเอาตัวเดียวก็ได้นะเว้ยจบแล้วอันนี้คือจบแล้วนะ
เตรียมตัวร้องขอชีวิตแล้วใช่ไหม
เห็นนะเป็นไง ได้แล้วครับตัวแรกแล้วผม skip ไงผมลืมดูแอนิเมชัน ได้แล้วครับ30ตัวแรก C2 ผมว่าโอเคแล้วนะจริงๆไม่ต้องเปิดต่อได้ผมเอา C0 ก็ได้อะ เพราะผมอยากเก็บไว้ตัวอื่นเนี่ยแต่คิดว่าน่าจะเอา C2 ครับ เอามาให้ตัวมันเยอะๆขึ้นแค่นั้นเอง ถามว่าทำไหมก็ ไม่รู้เหมือนกัน ปัจจุบันนี้ก็ใช้ทีมเดิมๆซุนที่ทำมายังไม่ได้ใช้เลยครับไม่มีเกลรีดัส ไม่มีเกลอ่ะมัน <laughs> ใช้แล้วไม่ค่อยเกิดประโยชน์เท่าไหร่ แถมอลิสก็ยังไม่ C6 ด้วย มันไม่เก่งอ่ะ ตกเบต้าก่อนหรือเปล่าไม่รู้ รอบนี้ครึ่งการันตีนะรอฟังเสียงนะครับ ไม่มีแสดงว่าหลุดเลทครับอันนี้หลุดเลท
แค่นี้พังแล้วเหรอเมียว
ปลายขาดนะ น่าจะ C8 C9 แล้วปะ แถวนั้น นี่ก็การันตีใช่ไหม แต่เมื่อกี้แดงเยอะอยู่นะอุ้ยเอ้าเสียงมาเหรอ
ได้บทเรียนแล้วหรือยังล่ะ
3 80 80ปะ80
เตรียมตัว
อันนี้มาอยู่แล้วครับ C1 15,000ได้ C1 นะ ประมาณ 15,000 เพราะว่าผมมี 32,000 สตาร์ 32,000 ขอสัก C2 ก็โอเคแล้วเปิดเรื่อยๆครับเปิดจนหมดเลย รอฟังเสียงอย่างเดียวครับ ไม่ลุ้นอะไรทั้งนั้น วันนี้งานเร่งครับ เฮ้ย มีโหลดด้วยนะมีโหลดผีด้วยนะแล้วแม่งเป็นใบขาว เกมมันไม่ค่อยรักผมอะ ไม่รักก็แย่ละ อันนี้น่าจะหลุดเลยครับ เอมิเลียใช่ไหมโอ้เอมิเลียผม C6 โอเค อันนี้ขาดตัวหนึ่งพอดีนะถือว่าไม่แย่ เพราะผมไม่ได้หวังอยู่แล้วครับ น่าจะหมดละ ขออีกสักตัวได้ไหม C2 อ่ะ อ้าวขอบคุณครับ C2 ครับผม
อ่านหนังสือหน่อยนะ
เก่งมากแมกนัม
ตั้งใจเรียนด้วยก็ดี เตรียมตัวร้องขอชีวิตแล้วใช่ไหม ได้เวลาแสดงพลังของพวกเราแล้ว
นี่ถ้าผมไม่เปิดแทชุนมีภาพ C5 C4 C5 อยู่นะ
ช้า
เปิดไปแล้วครับ 4,000 แถม เผื่อไว้ตู้หน้าได้ เฮ้ยแต่ C2 แล้วปะ ผมคอมพีทนะเอาจริง ไม่ได้ติดใจอะไรเท่าไหร่ โอเคครับผม C2 นะ Happy New Year 2026 นะ ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอบคุณที่ติดตามช่องนี้กันมานะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย